เอาจริงๆอ่ะคนดูคิดว่าเราเราไปปรับเราไปตั้งค่าใช่ไหมมันมันมันไม่มันไม่ใช่นะต้องพูดอย่างนี้ว่า มันมีโอกาสออก มันมีโอกาสออกต้องคิดว่ามันมีโอกาสออกแต่ออกยากไหมมันออกยาก มันอยู่ที่จังหวะในการที่แบบสุ่มแรนดอมในข้างในอ่ะ ว่าในการหมุนรอบนั้นอ่ะมันจะออกหรือเปล่ามันจะขาดกันเว้ย บอกเลยนะเซตนี้คุ้มมากๆเลยไหม
แล้วรถอย่างโกงอะเนาะพี่ชาย
ใช่โกงมากรถโกงมากน้อง
เออ
เมื่อวานนี้ทำคลิป ทำคลิปเปิดกาชาไปเมื่อวานนี้ผมก็เติมไปสามหมื่น ได้ได้ของดีกว่าแปดหมื่นอีกผมว่ามันอยู่ที่ดวงว่ะ เปิดอะผมว่ามันอยู่ที่ดวง นี่ผมเปิดทีละ ร้อย สองร้อยแล้วกัน ผมจะเก็บสะสมด้วยกาชาครบรอบหนึ่งปีผมจะเก็บไว้ในตัวผมด้วย คือชิ้นส่วนรถอะคือผลพลอยได้ผมจะพูดอย่างนี้ว่าชิ้นส่วนรถคือผลพลอยได้ <coughs> เปิดทีละร้อยดีกว่า สองวันมันเยอะไป สองหมื่นว่าเราจะได้ชิ้นส่วนรถกี่อัน โอ้โหไอสัตว์ออกสักอันดิ โอ้โหที่เจาะไม่ออกอะนี่เลยว่ะ โอ้โห อันนี้คือผลพลอยได้นะชิ้นส่วนรถนะผมบอกไว้ก่อน
พี่มาลีรู้จักเฉลิมเดชทับทิมวินิตไหมครับ
Yes ออกแล้วหนึ่ง ที่กูเจาะ เย็ดแม่พันลูกออกอันหนึ่งเปิดที่ห้าสิบ
พี่ตอนเวลาเวลากล่องรถมาพูด yes นะ yes ผมพูดเบา
เปิดทีละห้าสิบดีกว่าว่ะไอ้เหี้ย ห้าสิบลูกก็เหมือนแบบเติมห้าร้อยบาทอะ ลูกละสิบบาทไง แม่งไม่มาเลย โอ้โหแม่ง
ๆ yes yes yes
สองร้อยเลยดีกว่า โอ้โหไม่ออกเลยเหรอวะออกสักอันดี ไอ้เหี้ย ขอเถอะไอ้เหี้ยออกเถอะเหลืออยู่หกร้อยแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ออกสักชิ้นเลยเหรอ yes ออกอันเดียวไอ้เหี้ย เว้ย
yes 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 yes
หรอครับ
ไม่เกลือไม่เกลือเมื่อวานนี้ผมเติมสามหมื่นผมได้ทั้งสามกล่อง
ฮัลโหลครับพี่ กดเอ็นพูดใหม่ได้ไหม
ฮัลโหล ครับ
แก๊งแก๊งตอนนี้ เอ็ม ดี รับคนเข้าอยู่ไหมครับ
ไม่ได้รับเลยครับน้อง
อ๋อโอเคครับพี่ชาย
อืมเสียงหล่อนะไอ้ซัดเสียงบ็อกซิ่งกูไม่รับหรอก
โอ้โอเคครับผม <laughs>
หมึกห้าหมื่นไม่ออกเลยมันต้องเปิดดีๆเว้ย มันต้องเปิดเป็นจังหวะ จริงๆ คือ มันแรนดอม เอาจริงๆอ่ะคนดูคิดว่าเราเราไปปรับเราไปตั้งค่าใช่ไหมมันมันมันไม่มันไม่ใช่นะต้องพูดอย่างนี้ว่า มันมีโอกาสออก มันมีโอกาสออกต้องคิดว่ามันมีโอกาสออกแต่ออกยากไหมมันออกยาก มันอยู่ที่จังหวะในการที่แบบสุ่มแรนดอมในข้างในอ่ะ ว่าในการหมุนรอบนั้นอ่ะมันจะออกหรือเปล่ามันจะขาดกันเว้ย หมึกห้าหมื่นไม่ออกเลยหมึกไม่มีดวงหรือเปล่ากูยังออกเลยเนี่ย มากูจะเปิดเงินเขียวก่อนสี่ร้อยเนี่ยได้ประมาณ M กว่า ประมาณสอง M มากสุดดีสุดนะคือสอง M กว่า พอเติมสองหมื่นก็ประมาณสอง M อยู่แล้ว แต่ถ้าสาม M อ่ะดีสุด
Yes yes
ถ้าสอง M คือพื้นฐาน เห็นไหมผมว่าแล้วมันพื้นฐานเว้ยสองหมื่นก็คือสอง M อ่ะ เงินแดงอาจจะได้น้อยหน่อย มันมาถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคอ่ะมันได้มากกว่าเก่าเยอะเลย อืม เงินแดงน่าน่าจะได้ประมาณล้านกว่า โอ้โหเก้าแสนไอ้เหี้ยเงินแดงนี่เจ็บหนักเลย แต่ดีแล้วไอ้เหี้ยได้เงินเขียวเยอะกว่าเงินแดงไอ้เหี้ยเงินแดงก็ไม่ได้ทำอะไร สว่านเนี่ยสว่านเนี่ย ขอมันหมานหน่อยเถอะไอ้เหี้ย โอ้โหได้อันเดียว
หมาแน่
ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่มันอยู่ที่ตรงโครงรถเนี่ย อันเดียวเนี่ยกูขอพวงมาลัยสปาโก้
ล้อ
ล้อก็ได้ล้อกับพวงมาลัยกูเอาอะไรก็ได้
ล้อ ล้อสี่อิน
ล้อกับพวงมาลัยกูเอาอะไรก็ได้ ล้อกับพวงมาลัยกูเอาอะไรก็ได้ หูได้โค้งไอ้เหี้ย มาฟักเกอร์ โหพระเจ้า
เกือบจะดี
มา รอบเตรียมเย็ดในลำเนี้ย เอายังคนดูกดไลค์ให้ด้วยนะ คืออันนี้ผมจะบอกว่าแม็กกระสุนดีสุดไอ้ข้างบนไม่เอา เกาะยิ่งไม่อยากเอาเลยเพราะว่าเรามีเกาะแล้ว คือมากสุดคือแม็กกระสุน ทีละร้อยไป แม็กกระสุนหน่อย
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบไหม
อโมจินเยฮูดิน้อง โอ้โหหกนัดเองอะ แม่งไปออกเกาะหมดเลย
อ่าโมที
yes yes ร้อยอันได้มาสิบเจ็ดแม็ก ร้อยหกสิบห้าไปเลยรอบนี้ ขอหน่อย
Yes yes
ขออย่างละยี่สิบหน่อย
yes yes
yes yes ยี่สิบเอ็ดอัน ยี่สิบเอ็ดอัน
Yes.
มารอบนี้ ขอเป็น เปปปอนที่ดีที่สุด
Yes.
อันนี้ขอ ใบเบแดงเยอะที่สุด เปิดทีละห้าสิบดีกว่า
Yes. Yes.
สองรอบ ใบเบแดงใบเบแดง มันออกน้อยอยู่แล้ว yes ยังออก yes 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 ออกอีกสองไป
Yes.
yes
เยสเยสเยสซี
Yes.
yes
โป้ยอียาโป้งโป้งโป้ง
ไอ้เหี้ยยังออกเว้ย โหนี่ไม่ออกแล้ว
Yes.
เย็ดพ่อมันกันมันไม่ออก
Yes. <laughs>
มาอันนี้ก็ของดีเหมือนกัน นี่แหละที่เด็ดอยู่ตรงนี้เลย ที่เด็ดอยู่ตรงนี้เลยกล่องสีเหลืองเนี่ย มาผมเปิดทีละสี่สิบ
ลา yes ลา yes
สี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สี่สี่เจ็ดยี่แปด เปิดได้ปะสี่เจ็ดยี่แปดเปิดได้แปดรอบเปิดทีละสี่สิบ สองหมื่นกาชาเอ้ยสองเติมกาชาสองหมื่นขอไวเบมากกว่ายี่สิบอัน คุ้มละ คุ้มของโคตรคุ้มเลยมากกว่ายี่สิบ
Yes.
ไป
Yes.
กล่องอาวุธช่างมันเอาไวเบก่อน
Yes. Yes ไหม
กดถูกใจให้เขาพันหน่อยดิ ไปอีกรอบ
Yes.
ไอ้ยา ห้าสิบสามมันดิ Yes
อย่าอย่าอย่าเลยนะตัก
Yes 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 หกอัน ว้าว ทำไมมันได้อย่างนี้
Yes. Yes. Yes.
ลดมาห้าสิบสองดิ ไป
ป่าไปเลี้ยว
Yes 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 โอ้ยอีกแล้ว ไปหกสิบแปด Yes โอ้ยอีกแล้วไอ้เบ้ Yes เสียง
Yes. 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 Yes.
โอ้ เอาอีกห้าสิบอัน
ได้ไปพี่เท่าไหร่พี่ทั้งหมด
เอาอีกห้าสิบอันเอาอีกเอาอีกห้าสิบอันไหม มาต่อเลย พอนะ
เย็ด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 
ไป Yes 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 อีกแปดเม็ด หมดไปกี่อันแล้ววะยี่สิบห้าคุ้มมากมาก เฮีย
ผมแตกสล็อตมาให้น้องชายพี่
อะไรรถก็คุ้มแล้วสองล้าน ผมแตกสล็อตมาให้น้องชายพี่เอ๊ะมีมีใครจะเปกาชาไหมเนี่ยกูอยากเติมอีกว่ะ อันนี้ขอเป็น obsidian เยอะสุด
กระสุนได้โคตรเยอะพี่
เออ obsidian ยังเยอะกว่า เออ obsidian สี่ร้อยกระสุนสี่สิบสี่ เดี๋ยวผมคำนวณแป๊บได้เกม สาม เอ็ม ได้ประมาณสองหมื่นผมคำนวณแล้ว เหลืออยู่ มึงว่าได้ประมาณกี่ M
อืมแป๊บนึงนะ ขอดูก่อน
คุณดูว่าได้กี่ M
เกือบยี่สิบป่ะพี่
กดใจให้หน่อย โอ้เลยเลย
ประมาณยี่สิบ เลยเหรอ
อ่ะมึงลองเอาก่อคูณดู ร้อยเจ็ดสิบหก อ่ะมึงลองคำนวณให้หน่อยดิ
เอาคุณให้แป๊บนึงอ่ะ
คุณดูว่าเกินไหม สี่สิบ เอ็มเห็นไหม
เอา กอดเอากอดเท่าไหร่กอด
ก่อราคาเจ็ดพันคูณร้อยเจ็ดสิบหก
หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสองพัน
อ่าบวกเงินแดงกับเงินเขียวสามแสนสามล้าน
บวกสามล้าน
เอาง่ายๆคนดูคำนวณมาแล้วสี่สิบ เอ็ม จอย
หัวฮะ
สี่สิบเอ็มเออ
ใช่โห เชี่ย
ขายหมดอ่ะ
สี่สิบเอ็ม
ก็มึงมึงดูกระสุนนะสามหมื่นห้าคูณสี่สิบสี่เดี๋ยวดิ
ไหนดูดิ โอ้โห มันหมาน
ขายของอีกโคแป๊บ คนดูถ้ากดครบถูกใจพันหนึ่งผมจะเติมเพิ่มแสนหนึ่งเลย
มันหมาน
เฮียแม่งเปิดแล้วแม่งลุ้นมันหน่อยเฮียเออ
yes yes
กาชานี่เป็นอะไรแล้วเปิดแล้วมันลุ้นแล้วมันมันจัดเลย
สี่สิบเอ็มมีแบ่งหลานมีแบ่งหลานไหม
ไปแบ่งกับพ่อมึงอะ ใช้หนี้ใคร กูถามว่าใช้หนี้ใคร มึงเห็นเงินกูป่ะ มึงเห็นเงินกูป่ะ ไอ้เฮีย กูเสกร้องกูดิ เออไอ้ตอบเสกอีกแล้วเงินสองร้อยมันเอามาจากไหนเนี่ย
เออพี่ครับพี่
ร้องดิ มึงร้องกรีดร้องออกมาว่ากูเสก คนสนิทเท่านั้นที่จะรู้ เนาะ
ที่ S M S M D ครับพี่
ว่าไงครับ
เออฟาร์มอะไรดีสุดแล้วครับพี่ผมเพิ่งเข้าประเทศมา
ฟาร์มอะไรดีสุดเหรอ
ใช่ครับพี่
มึงฟังพี่นะมึงกด อี เอส ซี มา
อ่า
มึงเห็นปะไอจุดวงกลมสีข้างบนอะ
อ่ะครับพี่ครับ
อันนั้นน่ะดีสุดแล้ว อันนี้จาก เจ้าของเมือง ใบให้ มึงแค่คนเดียว ออกทั้ง Silver Stone Silver God Silver Silver ออกหมด ไวเบ drop มึงไปฟาร์มน้ำเฮียอะไรเหล็กทองอันยาวอันนี้มีใครฟาร์มหรอก มึงจำไหมเนี่ยกูสอนมึงเนี่ยมึงจำปะ
ครับครับพี่ครับแต่ผมลองไปสแกนแล้วนะพี่มันได้แต่อะไรไม่รู้พี่
มึงโง่ไง
อ้าวบางครับมันก็ไม่ drop อ่ะพี่
ก็บอกว่ามึงโง่
เอาเอาผมโง่ก็ได้งั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ครับครับพี่
มันไม่ drop อยู่แล้วมึงจะมาถามหาพ่อมึงไง มันไม่ drop อยู่แล้วมันก็กวนส้นตีนถามผมอะ
พี่เคยดูแจ็คแปโปโฮไหมครับ
พี่เคยดูแจ็คแปมโฮไหมครับเคยครับ เคยดิ ทำไมจะไม่เคยอ่ะ แล้วเคยเย็ดตูดกันมาแล้วด้วย
หลานมายัง เดี๋ยวเย็นเลย
โอ้รับเทสลาสิบหก เอ็ม ว่ะขายล้อ สามจุดห้า ดี เอ็ม
มันคุ้มนะสิบหกเอ็มอ่ะคุ้ม
สามหนึ่งสามหนึ่ง
แนะนำ
จัดเลย
สาม
เว็บแทงบอลหน่อยตะ
อ๋อแกงว่าขายด้วยมันขายไปแทงบาร์ได้เลย
มันรับมันรับมันรับไม่ใช่หรอ
อ๋อรับเหรอ
เมื่อกี้มันขายล้อถามล้อที่ล้อรถได้เท่าไหร่
ล้อสามจุดห้า
สองนาฬิกา
ถามนี้รถได้เท่าไหร่
รถได้มากสุดเท่าไหร่วะ
ฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
สามหนึ่งห้าสาม
อ่ะ
เซลเซียส แรงปืน สามสิบสอง ปาดขวายิงเพื่อหวังผล
อืม